วันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับคนเล่น Minecraft 0.14 ออกแล้วครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด 0.14 ขั้นตอนแรกก็คลิก นี่ครับ 0.14 build 1 ครับ คลิกดาวน์โหลด ดาวน์โหลดอันข้างบนนะครับ ขอ พอขึ้นจะก็ดาวน์โหลด เปิด แล้วก็รอโหลดครับ พอโหลดเสร็จเราจะมาอัดต่อนะครับ มาการติดตั้ง 0.14 กัน ตกลง ติดตั้ง ดาวน์โหลดแป๊บ ดาวน์โหลด ก็จะติดตั้ง เปิดแล้วครับ 0.14 นะครับเนี่ย ดูให้ดีครับ 0.14 โอ้โห เห็นไหมครับ เฮ้ย มีภาษาไทยไหม ไม่มีภาษาไทย อ๋อ สกิน เฮ้ย อะไร เข้าไปเล่นแล้วครับ ผมเป็นกาแล็กซี่ครับ กาแล็กซี่ เดี๋ยว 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 อ๋อ งงกับชีวิต เฮ้ย เท่ เจ๋ง โอ้โห มีนี่ด้วยครับ โอ้โห มีนี่ด้วย โอ้โห ของในฝัน โอ้โห ตามหามานาน ด้วย โอ้ เดี๋ยว ไม่เกี่ยว มีนี่ด้วย มีนี่ด้วย อันนี้ นี่ ไม่เละ เดี๋ยว <coughs> ขอตัดแป๊บ <coughs> และมีแม่มดด้วยนะครับ แหม แม่มด พ่อมด พ่อมดนะครับ มีพ่อมดด้วย มีอะไรอ่ะ นี่ มีรางรถไฟด้วย สมุดเยอะ มีดีด้วยครับ แผ่นป้ายครับ มีนี่ด้วย โอ้โห ของนี่เยอะนะครับ ผมจะแจกลิ้งก์ไว้ใต้คลิปนะครับ 0.14 นะครับ สามารถรับของได้นะครับ สามารถรับของได้เลยครับ นะครับ สามารถรับของได้ ของในตัวเรา สามารถรับได้ เราจะมาลองทำที่ยิงกันนะครับ ขอตัดแป๊บ อันนี้ก็คือที่พ่นลูกดู อันนี้ก็ยิง ยิง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบมากๆ ขอให้กดซับสไครบ์ครับ ที่จริง 30 ซับสไครบ์ผมจะเอาคลิปลงนะครับ แต่ 0.14 ออก ให้ท่านผู้ชมได้ดาวน์โหลดกัน 0.14 ออกนะครับ ขอให้สนุกครับ 0.14 จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ